ให้ความคุ้มครองท่านแล้วนะครับ เดี๋ยววิทยากรก็คง
ริมทรัพย์ การก่อสร้างอาคาร การผิดสัญญาจะซื้อจะขายอสังหาริมทรัพย์ และการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ที่ไม่ได้มาตรฐานตามสัญญางานอสังหาริมทรัพย์ อีกทั้งเป็นการเสริมสร้างองค์ความรู้ ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องในการธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ เจ้าที่ของรัฐ และเครือข่ายภาคขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านเลขานุการ ครับ ก็ เรียนท่านผู้มีเกียรตินะฮะ เอ่อ พอทีมงานทีมงานเพราะว่าผมจะคุ้นเคยกับสำนักงานนี้มากพอสมควร คุ้นเคยประกาศประการแรกก็คือว่า ในเลขาธิการที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อตั้งแต่สองท่านต่อกันนะ สองท่านต่อกันเนี่ยท่านหนึ่งเคยเป็นลูกน้องผม ตอนนี้เป็นปลัดสำนักนายกก้าวหน้ากว่านายแล้วนะครับ ปลัดสำนักนายกก็สี่สิบเอ็ดนะผู้ว่าเนี่ยสี่สิบ มากพอสมควรในการที่จะที่จะคุ้มครองเนี่ย เป็นที่เกี่ยวกับเกี่ยวกับคือบริโภคเนี่ยเราบริโภคกันหมด เป็นไม่ได้กินเข้าไปเนี่ยครับอย่างเช่นวันนี้จะคุยกันเรื่องบ้านจัดสรรใช่ไหม บ้านจัดสรรนี่ก็มีเทคนิคเยอะ จะจะไม่ค่อยลงไป ในแบบก็ข้างหน้าเนี่ยซีแพคข้างหลังเป็น metal sheet ใครเป็นเจ้าของหมู่บ้านมามั้ง เข็มไม่ตอกเพราะว่าเราไปดูเราดูดูเข็มไหมเราไม่เคยเห็นเข็มใช่ไหมเข้าไปนั่นนะครับเข็มไม่ตอกเหล็กไม่ตรง ครับนะครับเซ็น เซ็นแต่ไม่
ทำงานตรงนี้ก็ได้ช่วยเหลือพี่น้อง ประชาชนของเราเยอะนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนเรื่องเกี่ยวกับการบริโภคนะครับตอนนี้มีเคสอะไรแปลกๆเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เราเป็นกฎหมายกลาง นะถ้า ไม่มีกฎหมายอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภค